ฮิตไปทั่วโลกจริงๆ เรียกได้ว่ารวมๆกันนะครับ มีเป็นพันล้านวิวนะครับกับ MindsetMob นอกจากนี้นะครับ MindsetMob ยังเป็น one stop service ด้วยศิลปินนะครับ ที่วันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการของค่ายนี้ MindsetMob
จากความรักในเสียงเพลงสู่เส้นทางของนักดนตรี จากโน้ตตัวแรกสู่เพลงฮิตติดชาร์ตที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วประเทศ ด้วยผลงานเพลง มิวสิกวิดีโอและงานโฆษณามากมาย การันตีด้วยยอดวิวรวมมากกว่า หนึ่งพัน ล้านวิวบน YouTube วันนี้พร้อมแล้ว The first exclusive launch and line up of Mindset Mob. We are MindsetMob.
ขอเสียงปรบมือนะครับ นี่คือโฉมหน้านะครับ ศิลปินทั้ง หก ท่านนะครับ ที่อยู่ภายใต้ของ MindsetMob นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้เห็นโฉมหน้าค่าตากันดีพอสมควรนะครับว่ามีใครบ้างทั้ง หก ท่านนี้ ซึ่งอีกสักครู่เดียวนะครับ ทั้ง หก คนนี้ก็จะขึ้นมาอยู่บนเวทีกับเรานะครับ แต่ตอนนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดที่ดังพอ มีใครพร้อมจะพบกับ MindsetMob ทั้ง หก คนขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ ข้างบนขอเสียงกรี๊ดให้กับ MindsetMob ได้ไหมครับ ข้างบนไม่ได้ ข้างล่างขอเสียงให้กับ MindsetMob หน่อยครับ Mindset JigsawStory DeejayB Confuse นะครับ Marina และ MARCO MAURER ได้เลยครับ เรานั่งคุยกันแบบสบายๆนะครับวันนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้แฟนๆมาเยอะจริงๆนะฮะ เยอะมากๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ถือว่า โอ้รู้สึกปลาบปลื้มแทนเลยนะ นี่ครับมาเยอะจริงๆ เอาละครับแน่นอนว่าอย่างแรกอยากจะขอแสดงความยินดีนะครับกับ MindsetMob นะครับยินดีด้วยจริงๆนะครับ ถามก่อนเลยนะครับกับผู้บริหารนะครับคุณป๊อกนะครับเป็นยังไงบ้างกับวันนี้ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่นี่ MindsetMob
ก็จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะฮะต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นไงก็ตาม ผมรู้ผมรู้สึกถึงและผมขอบคุณทุกทุกๆวันขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
โอ้โห สุดยอดครับ พูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับของ MindsetMob หน่อยดีกว่านะครับ เป็นไงมาไงถึงมาวันนี้เป็น Mindset เป็น MindsetMob แบบสมบูรณ์แบบแบบนี้ครับ
ก็จริงๆก็เริ่มตั้งแต่สมัยเด็กนะครับผมชอบเล่นดนตรีอยู่
ครับ
ก็เล่นเล่นอยู่คนเดียวนะคนดูคนเดียวของผมคือพี่เลี้ยงของผมเล่นอยู่บนเตียงตัวเองนะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีอาชีพเป็นศิลปินทุกหนึ่งวันนี้ ก็มาเป็น POKMINDSET นะฮะสุดท้ายเราก็ทำเพลงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็มีเพื่อนพี่น้องทุกคนที่ผมกล้าบอกเลยว่าทุกคนมีคุณภาพที่ไม่ธรรมดา ทุกคนนี่คือระดับแบบว่าสุดยอดมากๆ เราก็เลยมารวมตัวกัน ผมก็เลยใช้คำว่า mindset แล้วก็ mob ที่แปลว่ากลุ่มคน พอมารวมกันก็อยากให้ทุกคนเป็น community ด้วยกันผลักดันช่วยกันทุกอย่างคอย support ซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้ทำงานด้วยกันครับพี่
ก็เลยมาเป็นม็อบของ Mindset นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนก็จะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
พูดถึงนะครับเรื่องของบทบาทหน่อยดีกว่า แน่นอนว่าเราเป็นศิลปินเราเป็น Mindset อยู่แล้วนะครับ กับวันนี้ที่เป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่นะครับ ในฐานะผู้บริหารค่ายนะครับของ MindsetMob รู้สึกยังไงบ้าง กดดันยังไงไหม
ก็ก่อนหน้านี้เราก็เป็นศิลปิน
ครับ
คนเดียวเรื่อยๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ไม่คิดอะไรเยอะนะครับพอมาอยู่ตรงนี้ถามว่ากดดันไหมจริงๆกดดันมากพี่ <laughs> แต่ผมเชื่อมั่นในทีมงานของเรา ผมเชื่อมั่นในศิลปินที่อยู่ด้วยกันของเรา ทุกคนมี top quality แน่นอน ผมรู้สึกว่าพวกเราสามารถทำให้มันสมบูรณ์แบบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมผมโอเคมากๆครับพี่
อ่าปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ MindsetMob นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า MindsetMob นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าตอนแรกเนี่ยก็มีศิลปินอยู่ทั้งหมด สี่ ท่านนะครับ มี สี่ ท่านด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนนะครับ การเข้ามาเป็น MindsetMob นะครับ เริ่มต้นมาแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอน ผมขออนุญาตเริ่มจากพี่ใหญ่แล้วกันนะครับ DeejayB นะฮะ นี่พี่ใหญ่เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า DeejayB นะครับ ชื่อเขาเป็น DeejayB นะครับ แต่เขาไม่ได้เป็นแค่ ดี เจ เท่านั้นนะครับ เขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์และอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับ เขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีผลงานนะครับ อยู่เบื้องหลังของผลงานเพลงนะครับ ที่มียอดวิวเนี่ยหลักพันล้านก็คือทะลุพันล้าน ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่พันล้านแล้วนะครับ ความยิ่งใหญ่นี้บอกเลยว่าระดับ world class มาก ๆ นะครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ ในฐานะของโปรดิวเซอร์คนหนึ่ง กับผลงานเพลงสักชิ้นหนึ่งนะครับ การเริ่มต้นไปจนถึง final เป็นยังไงครับ พี่บีครับ
เอ่อทีมเรานะฮะเอ่อการการ produce เพลงของทีมเราเนี่ยก็เริ่มจากคิดคอนเซ็ปต์คิด beat คิดเมโลดี้เอ่อแล้วก็ควบคุมคุณภาพของเพลง
แล้วไปต่อยังไงต่อครับ
ไปต่อยังไงก่อน
<laughs> หมายถึงว่าพอเราคิด beat เราคิดเนื้อทุกๆอย่างปุ๊บแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นเพลงหนึ่งเพลงเนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือนั่นคือผลงานเพลงที่ออกมา รวมถึงแน่นอนว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่เพลงอย่างเดียว มันมีเรื่องของวิดีโอมาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งทุกๆอย่างตรงนี้ MindsetMob รวมถึงพี่บีในฐานะโปรดิวเซอร์ของค่ายนะเรียกว่าโปรดิวเซอร์หลักเลยนะครับ ก็มีส่วนสำคัญตรงนี้แบบเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านอกจากผลงานแนวทางของฮิปฮอปนะครับ ซึ่งเป็นผลงานหลักอยู่แล้วนะครับของค่ายแล้วก็ของตัวของ DeejayB เอง มีผลงานในแนวเพลงอื่นด้วยใช่ไหมครับพี่บี
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
เอ่อจริงๆทีมของพวกเราเนี่ยมันมันในทีมงานของพวกเราเนี่ยมีหลายคนที่หลายมาจากหลายๆแนวเพราะฉะนั้นถ้าถ้าฟังจากเพลงของป๊อกจริงๆเนี่ยเพลงของป๊อกจะมีหลายแนวที่เข้ามาผสมกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำได้หลายๆแนว
ครับ
เอ่ออย่างล่าสุดเนี่ยของป๊อกเขาก็จะมีอันใหม่ที่เป็นป๊อปร็อกที่เรากำลังจะปล่อยติดตามด้วยนะครับ
อืม ครับผมก็แน่นอนว่ามีป๊อปนะครับ มีฮิปฮอป มี อาร์ แอนด์ บี และตอนนี้มีป๊อปร็อกด้วย
ใช่
มีแนวไหนที่เรายังไม่เคยทำไหมครับ
น่าจะน่าจะไม่ค่อย
ลูกทุ่งทำยังพี่ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเหรอไหม
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วเหรอฮะ
ยังไม่ได้ปล่อยอะยังไม่ได้ปล่อย
เฮ้ย นี่ไงนี่คือมิติใหม่นะของ MindsetMob นะครับคือจะมีผลงานออกมาแล้วก็ไม่ได้จำกัดแค่ความเป็นฮิปฮอปหรือแรปเปอร์อย่างเดียวผลงานทุกอย่างดนตรีทุกอย่างมันสามารถ mix กันได้แล้วก็ออกมาเป็นผลงานที่ลงตัวกันได้นะครับนี่คือมิติใหม่ของวงการเหมือนกันนะครับเอาละครับแน่นอนนะครับ ว่าเพลงหลายๆเพลงนะครับเราก็จะเห็นพี่บีนะครับอยู่ทั้งเบื้องหน้าด้วยเบื้องหลังด้วยนะครับกับผลงานเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับอีกหนึ่งคนนะครับมาต่อกันที่ JigsawStory แล้วกันนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยทราบนะครับว่านอกจาก การเป็นศิลปินการเป็นนักร้องอยู่บนเวทีแล้วนะครับเขามีอีกหนึ่งอาชีพเขาคือช่างตัดผมมือทองนะครับอ่า นี่นะครับเขาคือช่างตัดผมมือทอง แล้วเป็นไงมาไงครับถึงได้มาร่วมงานกับ MindsetMob นะครับแล้วก็เป็นศิลปินของ MindsetMob
คือเริ่มจากเอ่อผมจริงๆแล้วผมรู้จักพี่ป๊อกมาเป็นสิบปีแล้วฮะซึ่งนานมากๆ
ครับ
แต่ว่า รู้จักโดยผ่าน DeejayB ฮะแล้วช่วงช่วงนั้นเหมือนพี่บีกำลังทำอัลบั้มให้พี่ป๊อกอยู่
อ่า
แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสเจอพี่ป๊อก แล้วก็
เจอที่ไหนครับ
เจอที่เนี่ยครับ
อ่าไม่หมายถึงเจอที่เจอพี่บีก่อนที่ไหนครับ
เออเจอพี่บีสมัยเด็กๆเลยครับผมเด็กมากๆเลยใช่เจอที่บ้านพี่บีฮะ
ครับ
ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นพอผมเจอพี่ป๊อกเสร็จผมก็ยังไม่ได้แบบมีการคุยหรือท้าบทามอะไร แล้วช่วงจังหวะที่ผมได้ทำงานเป็นช่างทำผมพอดีพี่ป๊อกดังเอิญมาตัดผมกับผมอ่ะ ใช่ฮะแล้วก็
คือตอนนั้นเราเป็นช่างตัดผม
เป็นช่างตัดผมไปด้วย
เขาคือลูกค้า
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่ป๊อกก็
อ่าแล้วยังไงกันต่อครับ
เอ้ยขอพี่แทรกหนึ่งช่างตัดผมเนี่ยเขาจะรู้เอ่อ
ได้ครับ
conversation หลายๆหลายๆอย่างของลูกค้า เพราะว่าอยู่ตรงนั้น spend time ด้วยกันค่อนข้างนาน คราวนี้เขาก็ซึมซับไปเรื่อยๆเขาก็คอยหลอกถามนู่นหลอกถามนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีความลับอะไรของพี่บีที่อยากจะบอกตรงนี้ไหมฮะ
มีใครอยากรู้อะไรบ้าง แล้วก็พอโอเคครับ พอได้ผมพี่ป๊อกก็ได้คุยแล้วก็ได้ทำความรู้จักเยอะขึ้นพอไปไปมาจังหวะมันได้ก็เลยมาได้มาทำงานร่วมกันกับพี่เขาครับ
ครับ อ่าแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน MindsetMob นั่นเองนะครับสำหรับ
ครับผม
JigsawStory นะครับก็จริงๆถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าผลงานเพลงของเขานะครับอย่างเช่นเพลงรักใครไม่เป็น
อ๋อครับผม
ครับ ตอนนี้รักเป็นหรือยังฮะ
นี่หลักเป็นแล้วครับ อยู่ทางนู้นนะมาดูอยู่ด้วยฮะ
เอ อนี่นะฮะโอ้ม้วนเลยนะครับม้วนเลยถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับเพราะว่ายอดวิวนะครับตอนนี้เฉพาะ YouTube อย่างเดียวก็ทะลุห้าสิบล้านแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็พูดถึงการร่วมงานกับ MindsetMob กับผลงานเพลงนี้นิดหนึ่งครับ
คือจริงๆแล้วผมมาอยู่ที่เนี่ยผมชอบมากเลย เพราะว่าการทำงานแบบค่อนข้างแบบ เหมือนอิสระเลยครับ คืออยากทำอะไรตัวพี่ป๊อกเองเขาไม่เคยห้ามเลยว่าเอ้ยต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเขาปล่อยเลยมีอะไรอยากทำทำเลยอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้ตีกรอบให้เรา
ไม่ได้ตีกรอบให้ผมเลยครับ
เราก็เลยมีผลงานที่เป็นอิสระและก็เป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับ แน่นอน
ถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงเผื่อหลายคนอยากรู้ แล้วฝีมือของการตัดผมของคุณตอนนี้ยังรับกรรไกรอยู่ไหมฮะ
เอ่อก็ยังตัดอยู่ครับ ถ้าสนใจก็ ดี เอ็ม มาได้ครับ
ก็แสดงว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เรารักทั้งสองอย่าง แล้วก็
ครับผม
มีโอกาสได้ทำไปควบคู่กัน
ครับผม
โอ้นี่คือสุดยอดนะครับมาถึงอีกหนึ่งคนครับ เมื่อกี้เห็นลีลาไม่ธรรมดาจริงๆนะ คนนี้ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับ Confuse นะครับ เล่า background นิดนึงนะครับ Confuse เนี่ยนะครับ ถือว่าอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนิดหนึ่ง เพราะว่าผลงานของเขาหรือว่าที่มาของเขาไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเคยไปประกวดนะครับ รายการเรียกว่าระดับโลกนะครับ ไปอยู่ที่เกาหลีมา เป็นยังไงมายังไงถึงวันนี้มาอยู่กับ MindsetMob ครับ
ก็ย้อนความกลับไปนิดนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวอาจจะขอใช้คำเก่าหน่อยก็คือแบบตอนนั้นเป็นนักล่าฝัน ก็คือเราชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปิน เราก็เลยไปแข่ง
ครับ
แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆครับ ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยครับ ไปแข่งที่เกาหลีครับ
คือเป็นแชมป์จากประเทศไทยแล้วก็ถูกส่งไปเป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปแข่งที่เกาหลี
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เห็น process หลาย ๆ อย่างจากที่เกาหลี แล้วก็มันก็ยิ่งปลุกไฟปลุก passion ตัวเอง หลังจากนั้นกลับมาก็มาแข่งรายการต่อ
ครับ
แล้วก็ได้มาเจอกับพี่ป๊อกครับ ก็อาจจะด้วยความแตกต่างณตอนนั้นนะฮะที่แบบเราไม่ได้แรปอย่างเดียวเราร้องด้วย เราเป็นแรป melodic ด้วย ก็คงจะมีอะไรเข้าตาพี่ป๊อกสักหนึ่งอย่าง
คือจริงๆผมขอเสริมนิดนึงคือฟิลเนี่ยเป็นคนที่แปลกมากผมเจอเขาครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าผมถูกโฉลกมากแล้วผมรู้สึกว่าคนเนี้ยคือเขาครบเครื่องจริงๆคือเขาเขาเต้นได้เขาไม่ได้แค่เต้นได้เขาเต้นเก่ง
ครับ ครับ
เขาร้องได้แล้วเขาร้องดีเขาแรปดีแล้วเขาทำ
เต้น ครับ อ่า
beatbox ได้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่มีสี่อย่างเนี่ยอยู่ในคนคนเดียวเนี่ยมันไม่ธรรมดาผมก็รู้สึกว่าน้องก็คือแบบสุดยอดนะ
โอ้โห ก็คือครบแล้วนะฮะครบเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
ก็หลังจากนั้นพอพอมาอยู่กับพี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ตอนแรกก็มีความกังวลนิดหน่อยว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้แรปจ๋าเราไม่ได้เป็นฮิปฮอปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะอยู่ได้ไหมแต่จริง ๆ แล้วพอมาอยู่ด้วยกันแล้วพี่ป๊อกอย่างที่พี่จีนบอกเลยเปิดกว้างฟิลอยากทำอะไรฟิลทำฟิลอยากเป็นแบบไหนฟิลเป็น
อืม
แล้วก็มันก็ทำให้เกิด
ครับ
MindsetMob ที่เป็นพวกเราที่แตกต่างกันแบบนี้ แล้วก็ อยากให้ทุกคนติดตามครับไม่น่าเบื่อแน่นอน
อ่านี่เลยครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับซึ่งนอกจากงานนะครับในเบื้องหน้าของ Confuse แล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่าเขามีความสามารถหนึ่งนะยังไม่จบเท่านี้นะฮะเขายังมีผลงานเบื้องหลังด้วยนะครับ ได้ยินมาว่ามีหลาย ๆ ผลงานนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ติดชาร์ตนะครับ และเป็นซีรีส์ดังที่อยู่ทั้งประเทศไทยแล้วก็โกอินเตอร์ด้วย คุณอยู่เบื้องหลังการทำเพลงของซีรีส์ด้วย
ครับผมก็อย่างที่บอกว่ามีผมอาจจะเป็นคนที่โชคดีได้รับหลาย ๆ โอกาส แล้วผมก็คว้ามันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้แต่งเพลงซีรีส์ซึ่งเอ่อเพื่อน ๆ ก็แบบอยากให้เราไปลองอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มันก็กลายเป็นสิ่งที่เราแบบชอบด้วย แล้วก็เราได้ทำเพลงหลากหลายแนวอะไรเงี้ยครับมันก็ยิ่งอย่างที่บอกว่าหยุดทำไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะฮะถ้าเอ่อท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้เหมือนกันครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับ นี่คือ one stop service จริง ๆ นะครับ ของ MindsetMob นะครับ คือมีทั้งความหลากหลายนะครับ แล้วก็มีทั้งความลงตัว แล้วก็มีหลายสไตล์ให้คุณเลือกนะครับ และเขาก็ produce ออกมานะครับ เป็นผลงานที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ หรือว่าถ้าใครอยากจะมีผลงานใหม่ ๆ นะครับ ก็สามารถปรึกษากันได้ ทุกคนเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ให้คุณได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือความสุดยอดจริง ๆ ผ่านไปแล้วนะครับ แน่นอน สี่ ท่านก็คือศิลปิน สี่ คนแรกของวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามีศิลปินใหม่นะครับในค่ายอีก สอง คนนะครับ ซึ่งแน่นอนนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับมาโกมาเรอร์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสาวมากความสามารถนะครับ อยู่ตรงนั้นมารีน่าถามใครก่อนดีกว่า ถามคุณผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับ Lady First นะครับ
ค่ะ
เป็นไงมาไงครับกับค่ายแมนๆนะครับที่มีแต่ผู้ชายล้วน และคุณมาเป็นศิลปินสาวคนแรกในค่ายครับ
โอ้โหพูดจะยิ่งใหญ่เลยนะคะ <laughs> คือจริงๆต้องต้องเท้าความไปก่อนค่ะว่าตั้งแต่ก่อนที่น่าจะได้มาทำเพลงเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่สมัยที่เริ่ม cover เพลงใน YouTube ค่ะ
อืม
พี่ป๊อกเป็นคนแรกที่เคยเคยทาบทามถามว่า
ครับ
อยากทำจริงๆไหม พี่สนับสนุนนะ พี่พี่สามารถช่วยได้ในตรงนั้นแต่ด้วยจังหวะอะไรต่างๆเอ่อเราก็ได้ไปลองใช้ชีวิตได้ลองมีโอกาสเข้ามา
อืม
เราก็ได้ได้คว้ามันไว้อะค่ะเราก็คิดว่าณตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วแล้วรู้สึกว่า มันก็ค่อนข้าง obvious นะคะ <laughs> ว่าการอยู่ในครอบครัวเราก็สบายใจค่ะ เรารู้ว่าเขาต้องการให้เราได้ดีจริง ๆ แล้วอย่างที่พี่จีนพูดว่าพี่ป๊อกเนี่ยไม่เคยห้ามอะไรเลย
ครับ
เราอยากจะเป็นแบบไหนเราอยากจะทำยังไง เรามีอิสระหมดค่ะ และน่ารู้สึกสบายใจมากๆที่ที่ได้มาร่วมกันและได้มาอยู่ใน MindsetMob นี้ค่ะ
นี่แหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าว่าไม่ได้อยู่ในค่ายของพี่เขยจะไปอยู่ค่ายของใครใช่ไหม
ก็ก็ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ครับผมก็จริงๆต้องบอกว่ามารีน่าเองนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นศิลปินในแนวฮิปฮอปจ๋านะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับผลงานที่จะเกิดขึ้นกับ MindsetMob แล้วก็เป็นผลงานที่พวกเราทุกคนรอที่จะติดตาม
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์เป็นของตัวเองและแตกต่างกันหมดเลย
ครับ
ก็การที่เราได้มาอยู่ตรงเนี้ยมันก็เป็นการเปิดโลกเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้จากคนอื่น ๆด้วยค่ะ แล้วก็ คิดว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เห็นอีกหลายแนวดนตรีอีกหลายภาษา แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ สนุกแน่นอนมีสีสันแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ อีกหนึ่งหนุ่มนะครับข้างๆผมนะครับซึ่งคนนี้บอกเลยครับว่าสไตล์ของเขาไม่ธรรมดานะครับมาโคมาเรอร์
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ก็หลายๆคนนะครับจะรู้จักมาโคอยู่แล้วนะครับ ในฐานะแรปเปอร์แล้วก็อยู่ในวงการมานานนะ ต้องบอกว่า เกิน สิบ ปีแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นพี่ชายของมาริโอด้วย
ครับผม
วันนี้เป็นไงมาไงครับมาร่วมงานกับ MindsetMob ได้ข่าวว่าจีบตัวยากมาก
อ่าคือ
จริงไหมครับ
ก็คือจริงๆจริงๆ
โอ้ ขอแทรกนิดนึงพี่
ได้นิดหนึ่ง
ครับ
ยากจริงๆฮะยากจริงๆคนนี้คนนี้ยากมาก
ครับ ยากมากนะ confirm ว่ายากมากนะครับเป็นยังไงความท้าทายกับการมาอยู่กับ
ครับ
MindsetMob ครับ
ก็ก็เอ่อเหมือนเป็นบ้านหลังใหม่เงี้ยครับแล้วก็มีพี่น้องที่เราคุ้นเคยกันหรือเจอกันอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราก็เหมือนต่างคนก็ต่างมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ในเอ่อถ้าเรามีโอกาสได้ทำเพลงกันในอนาคตก็น่าจะสนุกอะไรเงี้ยครับน่าอยากจะให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
ซึ่งแน่นอนว่าสไตล์การแรปของเราเนี่ยปกติก็คือเราจะได้ยินมาโคก็คือแรปเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังจะมีอะไรใหม่ๆ พอจะ แงะออกมาให้เราได้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ก็คืออ่า หลังจากนี้กับ MindsetMob ก็คืออ่าผมก็จะมีเพลงไทยอ่าต่อไปคือเป็นเพลงไทยล้วนนะครับเป็นเพลงไทยอ่าลงใน MindsetMob อย่างเงี้ยครับ
คุณจะแรป
พี่แกยอม step out of the zone ออกมาจากโซนของตัวเองจริงๆแล้วก็ผมรู้สึกผมผม
ครับ
respect มากพี่เพราะว่าการที่จะออกมาตรงนั้นได้มันไม่ง่าย ตบมือครับคุณก่อน
ขอบคุณครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจกับมาโคนะครับแล้วก็เตรียมฟังผลงานนะครับแรปไทยจากมาโคมาเรอร์นะครับ
ขอบคุณครับ
ซึ่งแน่นอนว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับ MindsetMob อีกถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า MindsetMob นะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าพูดถึงการ lead นะครับก็ lead ด้วยฮิปฮอปอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ได้ฟังความหลากหลายของวงการดนตรีของมิติใหม่ของวงการดนตรีในบ้านเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าศิลปินนะครับ จะมีศิลปินเพิ่มมาอีกไหมครับ คุณป๊อกครับ
คือด้วยความที่เราทำมาจริงๆพี่บีกับผมเริ่มมา
มีความในใจอะไรอยากจะบอกตรงนี้ไหมครับ
ผมก็ขอขอบคุณก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะก็จะให้รวบสั้นให้เร็วที่สุดแล้วกัน ก็อันดับแรกขอบคุณพ่อแม่นะฮะที่เลี้ยงดูผมมาอย่างดีขอบคุณครอบครัวของผมนะฮะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ทุกคนผมรักทุกคนนะ ขอบคุณภรรยาที่รักของผมนะฮะสนับสนุนกันมาตลอด ไม่มีอยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนนะฮะทั้งในวงการและนอกวงการที่รักและสนับสนุนผมมาตลอดครูอูพี่บาสทุกคนนะฮะผมไม่เคยลืมทุกคนผมไม่เคยลืมใครเลยนะฮะผมพยายาม จะเรียกทุกๆคนแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงพี่น้องทุกคนผมขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันทุกวันนี้ แฟนๆนะฮะตั้งแต่วันแรกที่อยู่กันมาตรงนี้ ทุกคนยังอยู่ ผมจำได้ทุกคน ผมจำชื่อได้ทุกคน เพราะฉะนั้นผมขอบคุณมากๆที่ทำผมมีวันนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกคนสปอนเซอร์ทุกคนที่สนับสนุนผมจนมาถึงทุกวันนี้ ทีมงานของเราศิลปินของเราทุกคนที่อยู่กันมาตรงนี้นะฮะและที่สำคัญขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นอกจากการเป็นค่ายเพลงแล้วมันมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะนี่คือมิติใหม่นะครับของวงการเลยก็ว่าได้ก็คือการที่เราเป็น one stop service นะครับ ตรงนี้ขยายความให้ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนได้ฟังเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมก็ one stop service จริงๆ ก็คือมาที่เดียวจบทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้าน production ของเพลงเอง beat เพลง เนื้อเพลง อัด mix master ก็คือคุณสามารถจบทุกอย่างได้ที่นี่นะฮะแล้วก็ไม่พอเราสามารถจบ production อย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพนิ่ง หรืออะไรต่างๆ แคมเปญทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับเพลงเราสามารถทำที่นี่ได้ในอดีตที่ผ่านมาก็มีลูกค้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่เราทำมาตลอด ก็มีหลายผลงานแล้วก็มีหลากหลายวิธีที่เราทำมาก็อยากให้รู้ว่าเราเต็มที่เรามีความสุขและเราอยากที่จะทำให้มันดีที่สุดครับ
สุดยอดมากครับ แปลว่านะครับสมมุตินะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ ผมเดินเข้าไปวันนี้นะครับ แล้วก็บอก MindsetMob ว่าผมอยากมีผลงานของผมสักหนึ่งเพลงครับ แล้วก็อยากมี เอ็ม วี ด้วยครับ อยากมีบีทด้วยครับ ได้เลยเหรอฮะ
ก็มาได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยพี่ก็ส่ง reference มาว่าพี่ชอบแบบไหนประมาณไหนเราก็ไปทำการบ้านกันต่อเราก็ส่งกลับไปพี่ว่าแบบเนี้ยพี่ชอบไหมถ้าชอบเราก็ลุยกันต่อทำกันต่อทุกอย่างก็จบทุกอย่างที่นี่ครับพี่
ไปจนถึงสมมุติมี M วง เอ็ม วี ออกมาได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับผม
ทุกอย่างคือ one stop จบที่เดียวที่ MindsetMob นะฮะ
ครับ
นี่แหละครับ โอ้โห ครบแบบนี้แอบถามนิดนึงเผื่อหลายคนนะครับ ตอนนี้ฟังแล้วแบบเฮ้ย one stop service มันดูง่ายดี แล้วก็จบที่เดียวนะครับ ราคาเป็นไงครับ
ราคาก็อย่างที่บอกก็คือพวกเราพวกเรารักในสิ่งนี้มากพวกเรามีความสุขมากๆมันคือมันเริ่มมาจากมันเริ่มมาจาก hobby ทุกคนคือเริ่มมาจาก hobby หมดเลยแล้วอยู่ดีมันก็มาเป็นอาชีพหนึ่งของพวกเรานะเพราะฉะนั้นเราไม่หยุดที่จะพัฒนาเราไม่หยุดที่จะทำให้มันเต็มที่แน่นอนเราลุยให้สุดแต่ราคายังไงต้องบอกว่าน่ารักแน่นอนครับ
การันตีนะครับ
นี่การันตีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับสุดยอดศิลปินทั้ง หก ท่านนะครับ MindsetMob ครับผม
ขอบคุณครับ
โอกาสต่อไปนี้นะครับ ทั้ง หก ท่านนะครับ จะถ่ายภาพนะครับ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ รวมถึงทั้งกล้องนะครับ แล้วก็วิดีโอของงานนะครับ เดี๋ยวขอเวลาตรงนี้นะครับ จัด set up นิดนึงนะครับ แล้วเราจะถ่ายภาพพร้อมกันนะครับ ทั้ง หก ท่านนะครับ POKMINDSET JigsawStory DeejayB Confuse Marina นะครับ และ MARCO MAURER นะครับ หก ท่านนี้อยู่บนเวที อยากได้ภาพอยากได้วิดีโอแบบไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าค่ายนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ MindsetMob นะครับ เป็นอีกหนึ่งค่ายเพลงที่น่าจับตามองนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือที่เราเพิ่งพูดจบไปเมื่อสักครู่นะครับ กับ One Stop Service อันนี้ถือว่าครบจบที่เดียวได้จริงๆนะครับ ซึ่งผลงานของพวกเขานะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วการันตีกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอย่างวิบวับนะครับ ที่สร้างปรากฏการณ์วิบวับทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับ ยอดวิวทะลุ สามร้อย ล้านวิวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผลงานต่างๆเหล่านี้นะครับ ทุกๆคนนะครับ การันตีความสำเร็จนะครับ แล้วก็เป็นผลงานที่หลากหลายนะครับของศิลปินนะครับ ในค่ายนี้รวมถึงการ produce เพลงนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับ ทุกๆคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ MindsetMob พร้อมทุกอย่างกับ One Stop Service ของเขานะครับ รวมถึงนะครับ บอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ทุกๆท่านที่อยู่ในงานนะครับ เฉพาะคนที่อยู่ในงานนะครับ ตอนที่เรา register กันนะครับ ลงทะเบียนกันจะมี wristband ให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจับฉลากกันด้วย รางวัลไม่ธรรมดานะครับ รางวัลของเราไม่ธรรมดาเลย พร้อมหรือยังครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตพื้นที่ตรงนี้นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้ถึงเวลานะครับ ที่ทุกคนจะได้ลุ้นกับ Lucky Draw นะครับ วันนี้เป็นของรางวัลพิเศษที่ทาง MindsetMob นะครับ เตรียมมอบให้กับทุกคนนะครับ รางวัลแรกเลยไหมครับ รางวัลแรกนะครับ รางวัลนี้เป็นจี้ทองนะครับ เป็นจี้ทอง MindsetMob สอง รางวัล รางวัลแรกนะครับ จะจับโดย DeejayB ครับผม นี่ฮะ พี่บีของเรานะครับ รางวัลนี้นะครับจะจับให้กับแขกที่มาร่วมงานนะครับ สังเกต wristband นะครับ และจะจับให้โดย MARINABALENCIAGA ครับผม ขอบคุณครับ โอ้โห เลขเฮงด้วยนะครับ หนึ่งหกแปด ครับผม หนึ่งหกแปด ครับ หนึ่งหกแปด นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนท่านใดนะครับ หนึ่งหกแปด มีไหมครับ ถ้าไม่มีจับใหม่นะครับ นับเท่าไหร่ดี ใช่ไหมครับ หนึ่งหกแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จับใหม่ครับนะครับ ผู้สนับสนุนหลักนะครับของงานในวันนี้บริษัทแอมเวย์ประเทศไทย ขอขอบคุณ Honda นะครับ ขอขอบคุณ Dreamy และขอบคุณนะครับ เซเว่นตี้ Mile นะครับ ฝากทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของ MindsetMob นะครับ ศิลปินทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น POKMINDSET นะครับ JigsawStory DeejayB Confuse นะครับ Marina และ MARCO MAURER นะครับ รับรองว่าเต็มเปี่ยมคุณภาพ หกสไตล์ไม่ซ้ำใครนะครับ รวมถึง One Stop Service ของค่ายนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมๆกันนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนที่อยากจะสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวเจอกันได้ที่ Backdrop